ถ้าใครผ่านเข้ามาในคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ หนิงคิดว่า วันนี้เนี่ย เทวดานางฟ้าประจำตัวหรือว่าอาจจะเป็น higher self ของคุณเนี่ยนะคะเขาอยากจะสื่อสารอะไรผ่านไพ่ใบนี้ถึงคุณนะไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะเการีเดวีนะเการีเดวีเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อ ปกป้องขอบเขตของตัวเองอะ หนิงสัมผัสได้ว่าคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้เนี่ยบางครั้งคุณอาจจะใจดีเกินไป บางครั้งคุณยอมให้คนอื่นเนี่ยเข้ามานะคะ ใช้ประโยชน์จากคุณหรือเข้ามาที่จะ เหมือนกับ ส่งภาระหน้าที่บางอย่างให้กับคุณโดยที่คุณอาจจะไม่ได้เต็มใจทำตรงนั้นน่ะนะคะไพ่ใบนี้ก็เลยขึ้นออกมานะว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิและขอบเขตของตัวเองแล้วนะ คือมันมีนิทานอยู่ในเรื่อง ในเล่มเนี้ย นะคะในไพ่ใบเนี้ยเขาเล่าให้ฟังว่าฤาษีตนหนึ่งเนี่ยนะคะแวะไปเยี่ยมหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งในหมู่บ้านนั้นเนี่ย คนในหมู่บ้านถูกทำร้ายด้วยงูนะคะฤาษีจึงเข้าไปสอนงูว่า จงเมตตาและอย่าทำร้ายผู้อื่นนะคะ แล้วเขาก็จากไป และพอเขากลับมาอีกทีก็พบว่างูตัวนั้นเนี่ยมันโดนทำร้ายมันโดนหลายอย่างเพราะว่าชาวบ้านไม่เกรงกลัวมันแล้วนะคะฤาษีจึงเข้าไปพูดกับงูอีกครั้งหนึ่งว่า ข้าบอกว่าให้เจ้าอย่าไปทำร้ายคนอื่นจงมีเมตตาแต่ไม่ได้ห้ามให้เจ้าขู่เขานะคะ ไม่ได้ห้ามให้ปกป้องตัวเองนะ ก็มันก็เลยเปรียบกับสถานการณ์ของคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้นะ ถ้าพลังงานตรงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่า higher self หรือว่าเทวดานางฟ้าของคุณเนี่ยเขาต้องการจะสื่อสารอะไรถึงคุณอีกนะคะ ขอดูสถานการณ์ของคุณหน่อยว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง ขอใช้ไพ่3ใบนะคะ Three of Water Release Nine of Air หนิงรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย มันขึ้นไพ่ Three of Water หรือว่า3ถ้วยมาแสดงว่าตัวคุณนะคะกำลังเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกแน่ๆล่ะมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเข้าไปพัวพันอยู่ในนั้นด้วยมันมีคนหลายๆคน2คน3คนขึ้นไปอะไรประมาณนี้ค่ะหนิงมองว่า ถึงแม้ว่าไพ่นี้จะดูดี แต่มันขึ้นไพ่ว่าให้ release แล้วก็ Nine of Air ขึ้นมา มันแสดงถึงความคิดมาก มันแสดงถึงความที่อยากจะ หลุดพ้นปลดปล่อยตัวเองออกไป หนิงมองว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำความสุขให้กับคุณน่ะ มันทำความ คิดมากเป็นกังวลให้กับคุณ เดี๋ยวเราลองไปดูกันซิว่าไพ่อยากบอกอะไรต่อ ถ้าพลังงานตรงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อซิว่ามันจะคืออะไรกันนะ สัมผัสได้ว่าเป็นเรื่องแห่งความรักหรือเปล่าคะเนี่ย King of Fire นะ Ten of Fire Queen of Water คือมันก็ไม่ใช่เรื่องราวของความรักซะทีเดียวหรอกค่ะ แต่ว่าสามารถที่จะประยุกต์ได้นะว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นในเรื่องราวของอะไรนะ เพราะว่าหนิงดูไพ่แบบพลังงานรวมนะคะ ก็เอาให้เข้ากับสถานการณ์ของคุณก็แล้วกันนะคะ ก็คุณได้ไพ่ King of Fire นะ หนิงคิดว่าด้วยความที่คุณ กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็มีความเป็น leader ในตัวด้วยอ่ะ บางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณจะต้อง ให้ตัวเองอยู่ใน ฐานะของ leader หรือผู้นำนะคะคุณอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้ หรือเป็นผู้นำขององค์กร หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ และด้วยความเป็นผู้นำนี้มันสร้างความกดดันให้คุณเป็นอย่างมากนะคะ มันขึ้นไพ่ Ten of Fire ก็คือการแบกรับหน้าที่ภาระต่างๆ อาจจะเป็นการแบกรับ ความเครียด นะคะที่เกี่ยวกับผู้คนมากมาย คนเหล่านั้นอาจจะเข้ามาคุกคามในส่วนของขอบเขตของคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในส่วนนั้นนะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ หนิงคิดว่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นคำตอบของคุณนะ เขาบอกว่าเนี่ยหนิงจะอ่านให้ฟังเลย Be mindful you don't ignore your own needs while caring for others นะคะเขาบอกว่า จงรู้ไว้นะว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องปฏิเสธความต้องการส่วนตัวของตัวเอง เพื่อที่จะ ดูแลผู้อื่น คุณเข้าใจตรงนี้ไหมคะ ก็หมายถึงว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวเองต้องลำบากเพื่อที่จะ ดูแลคนอื่น อย่าให้ใครมาเอาเปรียบคุณ นะคะ น่าจะเป็นเรื่องแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูไพ่ถัดไปอีก3ใบนะว่าเขาต้องการจะคุยอะไรกับคุณอีก เขาอยากแนะนำอะไรคุณบ้างนะ The Emperor Four of Air นะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งเนาะ The Star หนิงคิดว่า ไพ่ขึ้นมาเป็นคำแนะนำบทสรุปได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป และการคิดอะไรให้ถี่ถ้วนได้เนี่ยมันจะต้องอยู่ในภาวะของการพักผ่อนให้เต็มที่ การตั้งจิตหรือการนั่งสมาธินะคะ มันจะทำให้อะไรในหัวของคุณน่ะเคลียร์ชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ และ การตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันก็ขึ้นอยู่กับการวางโครงสร้าง วางขอบเขตของตัวเองให้ชัดเจนก่อนนะคะ ไพ่ The Emperor ก็คือไพ่ของจักรพรรดินะไพ่จักรพรรดิก็คือคนที่เขามีอาณาเขตปกครองของตัวเองอย่างชัดเจน เขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องทำสงคราม เมื่อไหร่ที่จะสงบสุขอะไรแบบนี้ นะคะ มันก็เอาไปใช้ได้หลายเรื่องเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นความรักการงานก็ได้เนาะ คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะต้อง ปล่อยเขาไป เพื่อให้ชีวิตของคุณสงบสุข และนะคะเมื่อคุณสร้างขอบเขตของตัวเองได้หนิงคิดว่าคุณได้ไพ่ The Star ไพ่แห่งการฟื้นฟู นะคะชีวิตคุณจะกลับมาสู่ภาวะปกติและเต็มไปด้วยความหวัง ในการใช้ชีวิตมากกว่าเดิมนะคะ นี่ก็คือข้อความทั้งหมดที่หนิงได้รับในวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใครอยากจะสนับสนุนช่องผ่าน Super Thanks ก็ได้ หรือว่าจะไปแวะชมร้านหินคริสตัลพลังงานดีของหนิงก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ